เฮ้ยซึมซึมอยู่เนี่ยเป็นไงครับน้องไฟต์นี้เป็นไงบ้าง
ดีแล้วครับ
พี่เข้าใจว่าทำดีแล้วแต่แต่พูดถึงอะในตัวเราเราคิดว่าเราแพ้เนี่ย จุดไหน
น่าจะเป็นลูกลมครับ
ล้มเหรอ ช่วงไหนครับ
แล้วช่วงยกสามยกสี่
ยกสามยกสี่คือเราล้มบ่อยไปหน่อย เราคิดว่าถ้าเกิดไอ้ลูกล้มเนี่ยถ้าเกิดมันน้อยลงหรือว่า หรือว่าเปลี่ยนไปทำเขาหักล้มนี่มัน หรือไม่มีลูกล้มเนี่ย เราคิดว่าเกมจะเป็นยังไง
ผมคิดว่าผมทำได้เยอะนะครับ
คือลูกเยอะเราลูกลูกคือปริมาณอาวุธเนี่ย มันเยอะ
ผมออกเยอะกว่าผมเตะเข้าเยอะ
ออกเยอะเนาะ แต่ลูกแบบเหมือนกับว่าลูกล้มเนี่ยอาจจะเป็นชัดเจนอย่างหนึ่งซึ่งเราจะเสียตรงจุดนี้
ใช่
เราแพ้เขาเป็นครั้งที่
สี่ครับ
ฮะ
สี่ครับ
สี่เฮ้ยชกกี่ครั้งชกกันมากี่ครั้ง
ห้า
ห้าครั้งอ๋อสี่ครั้งแล้วก็ชนะเขาครั้งในไฟต์หนึ่งไม่อยากมีไฟต์หกไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับก็ได้หมด
ล่ะแต่เราก็ยังอยากชกอยู่
แล้วน้ำหนักล่ะ
แต่ก็ อ่าน้ำหนักน้ำหนัก
หนักร้อยสิบเก้าก็ได้ครับ
อือฮึอือฮึ
กำลังดีครับร้อยสิบเก้า
อ่ะพูดถึง FC อ่ะจริงๆก็แพ้ก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรมากก็ก็พอไหวอยู่อ่ะเราพูดถึง FC นะครับ FC
ขอโทษ FC ครับที่ทำให้ผิดหวังครับ แต่แต่วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
โดยเฉพาะ FC
เป็นกำลังใจให้ครับ
โดยเฉพาะ FC
ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหวัดดีเลยหน่อยไม่ยังไม่ทันเดินกล้องเลย
อ่ะ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเกี้ยว
ครับ
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ครับ
เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็ กดดันด้วยแล้วก็หยุดไปนานด้วยครับ
เฮ้ยทำไมกดดัน
ก็คนสุดท้ายเลยครับ
อ๋อคนสุดท้ายก็คือชนะมาสองคนแล้ว
ครับ ครับแล้ว
แล้วเราก็กดดันเราก็กลัวแพ้นะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะจบไม่เขาเรียก
ไม่ไหว
ไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่โอเคแต่สรุปแล้วก็จบโดยบริบูรณ์โดยสมบูรณ์เลยนะ
ครับ
พูดถึงชัยชนะครั้งนี้แหละเราชนะนี่ เพราะอะไร
ก็ ก็ครับก็ประสบการณ์
เพราะความเก่านะกระดูกนะลูกทำให้เขาเสียลงเสียเหลี่ยมอะเนาะ
ประสบการณ์ ครับ ล้ม ครับ
อ๋อก็เลยจะกลายเป็นช็อตที่ทำให้เรา
ครับ แบบไม่ไม่กำลังไม่ค่อยกล้าวัดกับเขาด้วยกำลัง
อ๋อเหรอโอ้
ครับเพราะว่าเราหยุดนะ
เขาแข็งมากเลยอะ
ก็เขาได้หายใจแล้วไฟต์หนึ่งไง
อ๋อ
ผมหยุดไปหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้ว ก็ถอยอย่าง
เขี้ยวหยุดไปปีหนึ่ง
ครับ
คือเขี้ยวก็ประเมินว่ากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งถ้าเกิดวัดกำลังเนี่ยเกิดหมดนี่มัน
อะไร ใช่ครับ
เออ แล้วเราก็หายไปปีเนี่ยอ๋อก็เลยแต่โอเคแต่สรุปแล้วมันก็จบโดยบริบูรณ์นะ
ครับ
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนายหัวโกดิแล้วก็เสียหนึ่ง เพราะว่าผมไปทำร่างไอไปทำน้ำหนักที่นั่นครับที่ค่ายสิงห์มาวินครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ชอบชื่นชอบในผลงานของค่ายมวยพรัญชัยทุกคนครับ
อ๋อ
ก็ขอบคุณมากครับพวกผมก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ครับครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ครับ
very good
ครับ
โอเคครับ